เราจะยิงป๊าแล้วนะหนึ่งสองสามปุ้ง
นี่นะ เอ้ย เอีย
คุณหมอคุณหมอช่วยด้วย คุณหมอช่วยด้วย น้องเฟลินอายุสองปีสามเดือนค่ะ ตอนนี้เป็นคุณหมอแล้วค่ะฉีดยาให้ป๊าป๊า อ้าวคุณหมอตรวจ ปั๊มหัวใจด้วยค่ะตรวจหัวใจ คนไข้เป็นยังไงบ้าง คุณหมอจะรักษาได้ไหม
กินยาให้
กินยาให้ด้วย
อืม
อ้ำ โอ้ เป็นไง
เป่าด้วยอืม
เป่าปูดแล้วจุ๊บยัง จุ๊บให้ตื่นจากนิทรายังเนี่ย
ตัวคนตัว
จุ๊บด้วยต้องจุ๊บด้วยนะ
ต้องจุ๊บด้วยนะคะ
ต้องจุ๊บด้วยนะ
จุ๊บ
อืมโอ้หายแล้วค่ะ
โอ้หายแล้วเย้ในที่สุดน้องเฟลินก็สามารถ
โอเค
ช่วยป๊าป๊าได
ยิ้ มป้าไหน ป้าอยู่นี่
อ้าว
อ่ะเล่นป้าเนี่ยเอาปืนมา
ยิงป้า แม่ตายิงป้า
แม่จ๋ายิงป๊าได้ค่ะ ปุ้ง ไปละ